ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง muadfuender นะครับตอนนี้ก็ นะครับถ่ายคลิปนะครับ คลิปแปดนาทีนะครับก็ นะครับฝากดูคลิปได้นะครับอันนี้ก็เป็น
สีเทานะ
ศาลานะครับศาลาสีเงินนี่ก็ นะครับหนึ่งหลังนะครับมาวันนี้นะครับ วันนี้วันดีนะครับวันจันทร์นะครับวันจันทร์ นะครับวันจันทร์นะครับวันจันทร์สีทองสีเหลืองนะครับเหลืองอลาม นะครับ แรม สิบสามค่ำนะครับ เดือนสิบ ปีขาน นะครับวันนี้ก็เป็น วันจันทร์นะครับทั้งวันนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวันนี้ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้ก็ทาง นะครับ
ทองก็ขอให้แต่ร่ำรวยร่ำรวย
นะครับทางคนนะครับมีน้ำใจคนใจบุญนะครับได้นำ ศาลานะครับทั้งสองหลังนะครับมามอบให้ นะครับลุงป้าและปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ
เราก็ได้นั่งพักผ่อน
นะครับเพื่อได้นั่งนะครับเพื่อได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ
เอฟ ซี เดินทางมาก็
นะครับอันนี้ก็
จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตาม
นะครับ
อย่าลืมสั่งซื้อในนามช่องแอฟแฟมิลี่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับก็รวมแล้วก็จะเป็นสี่หลังนะครับสี่หลัง สี่นะครับ ก็จะเป็นหลังสีสีอะไรเนาะสีเขียวนี่พลอยบ่นะครับ สีนิลบ่โอ้สีพลอยเนาะ สีเขียว พลอยสีแดงบ่อ่านะครับ นะครับก็ นะครับเราก็ได้กำลังมาอีกแล้วครับ กำลังยก
กำลังคนมาเพิ่ม
กำลังคนกำลังหายไปทีละคนสองคนนะครับตัวนี้
โอ้เขาไปรวมตัวกันอยู่ตรง
ตอนนี้แปดนาฬิกา ประมาณนะครับแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ หรือยี่สิบนาทีแล้วเนาะตอนนี้ ยี่สิบห้าบ่ อืมพอดีเวลาเก้านาฬิกาพอดีนะครับเลิก
พระอาจารย์นมัสการ
เลิกยามดี เก้านาฬิกาจะได้ก้าวหน้าต่อต่อไป
อืม
เอาเลยแม่แม่ แม่มันใส่เก็บมามีเงินเป็นหมื่นเลยกระเป๋านั้นน่ะ โอ้ยไม่เอาค่อยกลัว ตัวเองยังไม่รู้เลยว่ากระเป๋าใครวาง ว่าอยู่ว่าเอามาอยู่นะเมื่อเช้า ยังไม่รู้เลย
ก็หาเงินยาก
ได้ตำต่อ ได้ตำต่อเลย
อืมเดี๋ยวยังมันถึงหนึ่งวัน เป็นซีเรียสมันมันไปเรื่อยๆ อืมที่มาที่มาเบิกสตางค์ ที่มาซ่อมเบิกสตางค์ อืม เอ๊ะมันเด้งหนู
มาแล้วมาแล้วมาแล้วบ่แม่นครับ
ไป โอ้เราอุตส่าห์ไม่ได้ตั้งกล้อง
โอ้คือกันเด้ ครับตอนนี้ก็รอลุงรอป้านะครับก่อนนะครับ เพราะว่าจะเอาไว้ลงทีเดียวนะครับก็ว่าริมสระนั่นแหละครับแต่ว่าด้านทิศตะวันตกตะวันออก เหนือใต้นะครับ ยังไม่ทราบนะครับว่าแต่ว่าเอาลงริมสระริมสระนะครับ ครับคลิปนี้นะครับก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องไม้ทีพีสกินนะครับไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee นะครับซีบัคทอนพัดเบต้าโคแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้านะครับครีมบำรุงผิวหน้า นะครับ ที พี สกินเซรั่มนะครับแล้วก็ ที พี โกโก้ เสื้อ ปาริจิตนาคราชนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับก็ยังมี ผลิตภัณฑ์นะครับที่อยู่เคียงข้างลุงมาตลอดก็จะมี ผลิตภัณฑ์มารีพิษนะครับใบ รัชนีลูทินแซดใบมั่งมี ยาสีฟันเจมเฮิบ สมุนไพรวังไพรนะครับสั่งซื้อสั่งหาช่วยลุงช่วยป้าได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ และ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้าสอง สี่สี่ห้าแปดนะครับในนามช่องmuadfuenderนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ นะครับก็เป็นคลิปนะครับของนะครับ ศาลานะครับศาลาเงินศาลาทอง นะครับของคุณ นะครับยูโรธิดาเศรษฐีนะครับนำมามอบให้คุณลุงคุณป้าและปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ เพื่อไว้นะครับให้ ผู้ท่านเข้ามาในพื้นที่ได้นั่งพักผ่อน หย่อนใจนะครับชมทิวทัศน์สวยๆงามๆนะครับบรรยากาศดีๆบริเวณ นะครับนาลุงพลป้าแตนหรือชุมชนยูทูบเบอร์ลุงพลป้าแตน วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับดูคลิปย้อนหลัง ช่องmuadfuenderด้วยนะครับนะครับขอบคุณนะครับ
อะไร เลย ก็อยากกินจริงๆนะเมื่อวานนี้ก็ ไม่มี เขาบอกว่าตลาดนัดก็บางครั้งแกก็ไม่มา